บางทีถ้าเรารู้สึกอะไรได้เร็วขึ้น เราก็คงไม่ต้องสูญเสียอะไรไปนะครับผม ไปลองฟังเพลงนี้ครับผม ชื่อเพลงว่าสายเกินไปของออโต้นะฮะ ไม่ได้ร้องนานแล้ว จะรอดหรือเปล่าไปลองกันดู โอเคครับผม ขอโทษช้าไป ก็ไปฟังเพลงนี้ฮะ รู้ว่าสายเกินไปจะดึงรั้งใจของเธอกลับมา รู้ว่าเสียเวลาน้ำตาไม่รั้งใจเธอไว้ รู้ว่าหนทางเดินนับจากวันนี้ไม่มีเธอข้างกาย ก็คำว่าเสียใจมันสายไปใช่ไหมเธอมันคงจะสายเกินไปใช่ไหมที่จะรับฟัง ขอโทษกี่ครั้งก็คงไม่พอให้เธอเห็นใจ ไม่เป็นอย่างฝันผ่านมาฉันทำเรื่องราวที่เลวร้าย ฉันพอเข้าใจวันนี้เธอคงต้องไปสักทีรู้ว่าสายเกินไปจะดึงรั้งใจของเธอกลับมา รู้ว่าเสียน้ำตาน้ำตาไม่รั้งใจเธอไว้ รู้ว่าหนทางเดินนับจากวันนี้ไม่มีเธอข้างกาย ก็คำว่าเสียใจมันสายไปใช่ไหมเธอ ก็คำว่าเสียใจมันสายไปใช่ไหมเธอถ้าเรารู้จักขอโทษคนอื่นเขาก่อน ก็คงจะไม่ต้องมาเสียใจแบบนี้ครับผม สายเกินไปครับผม ร้องไม่ดีขออภัยฮะ มันมีแค่นี้หรอวะ จบแล้วเหรอ อ้าว <laughs> ยังมีหน้าสองอีกเหรอ ปัดโธ่ เราต้องทาบคาโป้ด้วยเหรอ ได้ดิ คาโป้ช่องสอง อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ้าว ปัดโธ่ นึกว่าจบแล้ว อะไรอะลูก หนูทำอะไรอะ รู้แล้วว่ารักครั้งนี้ถึงที่ที่จะร่ำลา ฉันสร้างปัญหามากมายเหลือเกินให้เธอเสียใจ จนมาวันนี้เธอระบายว่าทนไม่ไหว เธอเดินจากไปแล้วทิ้งฉันไว้ ลำพัง มันคงจะสายเกินไปใช่ไหมที่จะรับฟัง ขอโทษกี่ครั้งก็คงไม่พอให้เธอเห็นใจ ไม่เป็นอย่างฝันเธอมาฉันทำเรื่องราวที่เลวร้าย ฉันพอเข้าใจ วันนี้เธอคงต้องไปเสียที ว่า รู้ว่าสายเกินไปเธอจึงรั้งใจของเธอกลับมา รู้ว่าเสียเวลาน้ำตาไม่รั้งใจเธอไว้ รู้ว่าหนทางเดินนับจากวันนี้ไม่มีเธอข้างกาย แต่คำว่าเสียใจ มันสายไป ใช่ไหมเธอ ก็คำว่าเสียใจ มันสายไป ใช่ไหมเธอ คิดให้ได้ก่อนที่มันจะสายไปนะครับผม ดีนะเนี่ยที่เรายังคิดได้เรามาพลิกดูอีกหน้าหนึ่ง อ้อเหรอ มัน มันเป็นพลิก มัน อ๋อ เราก็นึกว่าทำไมเพลงมันจบเร็วจัง อ่ะจริงๆนะ เคยมี เรื่อง อ่ะ เป็นเรื่องที่ผ่านมานั่นแหละ เราก็ ไม่รู้จักการขอโทษใครใช่ป่ะ แล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาก็จะกลับมาเองอ่ะ โดยที่แบบเราไม่ต้องไปขอโทษเขาหรอก เราตอนนั้นแบบอีโก้เรามันสูงอ่ะ ความคิดเราอ่ะ เรามันโอ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็กลับมาอะไรเงี้ย ผลสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่กลับมา เพราะว่าเราไม่ตามง้อ เราไม่ไปขอโทษเขาครับ เราก็เลย เสียคนคนนั้นไปนะฮะ ก็ฝากให้คิดนะฮะ อย่าทำอะไรให้มันสายเกินไปก่อนที่คุณจะ เสียเขาไปครับผม โอเค เจอกัน <laughs> ร้องไม่ดีขออภัยนะฮะ ก็หยิบมาเล่นเลย หยิบมาเปิด หยิบมาเล่น ร้องไม่ดีก็ ก็ตามที่เห็นแล้วครับ บาย นโมบายดิ นโม เมื่อกี้เห็นเด็กมาทำท่าอะไรอยู่วะ ทำท่าโก้งโค้ง <laughs> อึหรือเปล่าไม่รู้